องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี สองห้าหกสาม ที่โรงเรียนสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวชิรเชษฐ์ รุ่งธนวัฒน์วงศ์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี สองห้าหกสาม ภายใต้แนวคิด New Normal New World ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีนางสาวเกตแก้วพรามตะขบ นักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีนายไพรัตน์ก้อนทองคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการกล่าวให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายอำไพพิบูลนุรักษ์ นางธนพรบุญประเสริฐ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายอนุวัฒน์ควรคิด หัวหน้าฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะครูผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า สามร้อย คน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก การห้ามเดินทางและมาตรการกักตัวส่งผลให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ลดลง แต่ปัญหาทางด้านขยะเช่นขยะที่เกิดจากหน้ากากอนามัยใช้แล้วเพิ่มสูงขึ้นกลายเป็นขยะพิษหรือขยะติดเชื้อ รวมถึงขยะจากการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ ก็พบว่าขยะพลาสติกที่เคยลดลงไปจากการรณรงค์และห้ามใช้ในต้นปี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการสั่งอาหารรูปแบบ Delivery ที่สร้างขยะพลาสติกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหีบห่อแบบใช้ครั้งเดียวเพิ่มขึ้นมากมาย ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้จัดกิจกรรมโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี สองห้าหกสาม ภายใต้แนวคิด New Normal New World ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนมีความตระหนักและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนปลูกฝังให้ทุกคนเห็นคุณค่าและหันมาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนนักเรียนนักศึกษาให้มีโอกาสได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยจัดให้มีกิจกรรมสิ่งแวดล้อมสัญจร กิจกรรมประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ในสถานศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบห้า โรงเรียนระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม เพื่อกระตุ้นความสนใจของเยาวชนพร้อมจัดนิทรรศการกิจกรรมเกม การให้ความรู้และปลูกฝังข้อคิดจากวัยรุ่นต้นแบบศิลปินดารา โดยมุ่งเน้นไปที่เยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเป็นแรงกำลังสำคัญในการช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสมุทรปราการต่อไป ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.